สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Channel พ่อบ้าน สี่จุดศูนย์ วันนี้จะกลับมาทำคอนเทนต์ในส่วนของ ดิจิมอนกันบ้าง topic ของเราวันนี้เนี่ยจะเป็น topic เรือลำแรกนะครับ เรือลำแรกๆของเพื่อนๆนะครับในยุค Gen Y กันเลยทีเดียวก็คือทาเครุกับฮิคาริของดิจิมอนนั่นเอง ต้องบอกก่อนว่าในยุคสมัยนั้นน่ะน้อยมากจะมีเรื่องที่ไม่ใช่พระเอกกับนางเอกเนาะแล้วเขาชงกันมากขนาดนี้ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทาเครุกับฮิคาริเนี่ยเข้าสู่บทสรุปที่ไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังกันไว้ วันนี้เนี่ยจะพามาดูว่า สองคนนี้เนี่ยเขามี moment อะไรกันบ้างช่วงที่ผ่านๆมานะครับทั้งภาคหนึ่งภาคสองภาคไทยนะครับรวมถึงอะไรเนี่ยทำให้เป็นจุดเฉลยของคู่นี้กันบ้างนะครับ โอเคก็ ก่อนอื่นเลยก็เตือนเหมือนเดิมนะครับก็คือคลิปนี้เนี่ยมี spoil แน่นอนนะครับถ้าท่านใดเนี่ย ยังไม่เคยดูดิจิมอนนะครับ Adventure ภาคหนึ่งภาคสอง โอเคก็ข้อแรกนะครับทาเครุกับฮิคาริเนี่ยเขาอยู่กันมาตั้งแต่ภาคหนึ่งอายุเท่ากันก็ในกลุ่มเนี่ยก็จะคือจะเป็นน้องเล็กสุดเลยนะครับอายุน้อยสุดเลยนะครับเป็นคนขี้แยเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าน้องมันค่อนข้างเด็กนะครับปสองนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยฮิคาริเองเนี่ยก็มาเป็นเด็กผู้ถูกเลือกคนสุดท้ายด้วยเหมือนกันภาคแรกเนี่ยทั้งคู่เนี่ยอยู่ปสองนะครับจากนั้นเนี่ยบทเขาก็ไม่ได้ส่งให้มันแคล้วคลาดจากกันนะครับ ภาคสองเนี่ยทาเครุกับฮิคาริเนี่ยก็ยังพ่วงตามกันมาเป็นเด็กที่ถูกเลือกห่างกันสามปีนะครับก็คือสองคนเนี่ยขึ้นชั้นปห้าด้วยกันแล้ว โอเคต่อมาเนี่ย สองคนนี้เนี่ย background พื้นฐานเนี่ยทาเครุเนี่ยจะเป็นน้องชายของยามาโตะส่วนไทจิเนี่ยจะเป็นพี่ชายของฮิคารินะครับฮิคาริเป็นน้องทาเครุเนี่ยจะอยู่กับคุณแม่นะครับแล้วก็ยามาโตะเนี่ยจะอาศัยอยู่กับคุณพ่อนะครับแต่สองคนเนี่ยเขาก็สนิทกันแหละแต่ว่าคนที่สนิทกันมากกว่านั้นก็คือไทจิกับฮิคารินี่เองที่แบบว่าอยู่บ้านเดียวกันแล้วก็ฮิคาริเนี่ยเป็นคนรักพี่แล้วก็ติดพี่มากนะครับทำให้ความสัมพันธ์ของฮิคาริกับไทจิเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะมากกว่าทาเครุกับยามาโตะด้วยซ้ำต่อมา ดิจิมอนเนี่ยก็อวยมาคู่กันอีกแล้ววิวัฒนาการเนี่ยเปลี่ยนร่างแล้วเนี่ยเป็นแองเจวูมอนนะครับกับแองเจมอนหรือว่าจะโฮลี่แองเจมอนด้วยก็ตามเนี่ยดีไซน์เนี่ยคือเกิดมาคู่กันเลยเป็นเทวดาคู่กันเลยทั้งแองเจวูมอนแล้วก็แองเจมอนพอมาเป็นภาคสองเนี่ยที่ใช้แปลงร่างแบบ armor เนี่ยดิจิมอนเองเนี่ยก็ออกแบบมาเหมือนกันอีกดีไซน์ดิจิมอนเนี่ยก็ทำมาคู่กันนะครับรวมถึงมีบางเรื่องเนี่ยที่จริงๆเทลมอนอ่ะ มันจะเป็นแบบว่าเป็นแมวที่ค่อนข้าง fierce fierce หน่อยเป็นแบบสาวเปรี้ยวอย่างนี้เนาะแต่ก่อนเทลมอนอ่ะปากจัดมาก แต่ว่าพอมาอยู่กับตัวปาตามอนอ่ะรู้สึกว่าเหมือนแบบเคมีมันมันก็พอเข้ากันได้เออมันเหมือนกับไอตัวดิจิมอนอ่ะมันไม่เคยทะเลาะกันเลยนะสองตัวนี้เนี่ยคือแบบว่าเออมันดูแบบรักกันดีมากถึงขนาดแบบไปเชียร์ทาเครุแข่งบาสอะไรกันอย่างเงี้ย ต่อมานะครับ บทสู้ คู่กันเยอะตัวแองเจมอนแองเจบูมอนเนี่ยอาจจะมีฉากที่ตอนสู้กับแวมเดมอนเนาะก็ใช้ธนูกับลูกศรเนี่ยทำให้ตัวไทจิกับยามาโตะเนี่ยสามารถ warp แปลงร่างนะครับเป็นวอลเกมอนกับเมทัลกับลูลูมอนได้เนาะหรือว่าเป็นฉากที่ภาคสองเนี่ยก็มีมีท่าที่ เหมือนกับใช้ร่วมกันอีกแล้วอ่าเหมือนกับตัวก็คู่กันแล้วเนาะท่าเนี่ยมันก็จะมีท่ามาคู่กันอีกไม่รู้ไปฝึกกันมาตอนไหนนะครับพอตอนแรกที่ยังไม่มีฮิคาริมาเนาะทาเครุเนี่ยเป็นเด็กขี้แยแต่ว่าพอมีฮิคาริมาแล้วเนี่ยเหมือนกับเหมือนมีคนให้ปกป้องแล้วอ่าเหมือนกับมีคนที่อายุเท่าๆกันแล้วก็มีให้ตัวเองเนี่ยสามารถปกป้องได้ครับทาเครุเองก็ ก็เหมือนกับโชว์แบบความเป็นพระเอกนี่แหละอ่าแล้วก็ปกป้องฮิคาริไปนะครับนะครับ บางทีที่ฮิคาริเนี่ยเขาเริ่มพอผ่านภาคหนึ่งมาภาคสองเนี่ย ตัวละครเนี่ยมันมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเนาะแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยจะมีการพัฒนา เรื่องฮอร์โมนต่างๆเนี่ยเร็วกว่าผู้ชายด้วยเนาะฮิคาริเนี่ยเป็นคนที่ sensitive สัมผัสอะไรง่ายกว่าคนอื่นๆนะครับทาเครุเองเนี่ยก็มีการไป ฮิลเยียวยาจิตใจด้วยเหมือนกันนะ อ่าก็คือมีฉากภาคสองเนี่ยดึงฮิคาริกลับมาจากทะเลแห่งความมืดได้เหมือนกัน โอเคก็อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ ฮิคาริกับทาเครุเนี่ยเขามี moment ตรงส่วนนี้เยอะนะครับซึ่งอาจจะต่างจากไดซุเกะนะครับที่ไดซุเกะเนี่ยมันจะมาเป็นสายฮาซะมากกว่าฉะนั้นเนี่ยไดซุเกะมันจะแบบว่าโอกาสทำแต้มได้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ตาสัญลักษณ์ของสองคนนี้ครับค่อนข้างเป็นนามธรรมทาเครุเนี่ยจะเป็นความหวังนะครับแล้วก็ฮิคาริเนี่ยเป็นแสงสว่างสองอันนี้เนี่ย มันไม่ได้วัดกันได้ง่ายเหมือนกับพวกความกล้ามิตรภาพความรักต่างๆนะครับความหวังเนี่ยมันต้องเหมือนกับมีแรงศรัทธาเราต้องเชื่อมั่นจริงๆเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะสะท้อนกับตัวทาเครุมากเพราะว่าอย่างปาตามอนเนี่ยกว่าจะแปลงร่างได้แต่ละครั้งเนี่ยอย่างตอนแรกก็ต้องสู้กับเดวิมอนเกือบไปแล้วเหมือนกันจนสุดท้ายเนี่ยแปลงร่างได้ หรือว่า Holy Angemon เนี่ยที่ออกมาแค่สองตอนสุดท้ายของภาคแรกเองก็ตามนะครับอันนี้ก็คือความหวังที่ทาเครุเนี่ยก็ต้องเชื่อมั่นนะครับในตัวปาตามอนรวมถึงเชื่อมั่นในตัวเพื่อนๆแล้วก็ฮิคาริเองก็ตามนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือฮิคาริเองนะครับก็ฮิคาริเองเนี่ย เป็นแสงสว่างนะครับแสงสว่างเนี่ยความ sensitive ของฮิคาริเนี่ยบางทีมันก็เป็นดาบสองคมทำให้พอเจอเรื่องทะเลมืดแล้วเนี่ยฮิคาริเองเนี่ยก็ต้องใช้แสงสว่างของตัวเองเนี่ยดึงตัวเองออกมาจากจุดมืดเนี่ยมาสู่จุดสว่างให้จงได้นะครับ ต่อมาคือ สองคนนี้เนี่ยอวยตั้งแต่ภาคแรกนะครับยันภาคไรเนี่ยสองคนเนี่ยมันมี moment กันตลอดคือเหมือนกับ Official เนี่ยเขาทำมาแบบอวยลงเรือกันอย่างมากนะครับแบบฝากฝังกันไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับก็จะมีแบบหลายๆฉากเลยที่แบบว่าเออฮิคาริก็จะแซวทาเครุนะครับว่าแบบเออ ช่วงนี้นะเนื้อหอมนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ดูแล้วแบบอืมไกลๆว่าเอ้ยหึงหรือเปล่านะฮิคาริอะไรอย่างเงี้ยพอสองคนเนี้ยมันอยู่มาตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็พอโตมามันรู้สึกว่าปลาบปลื้มใจไม่ใช่แค่คนไทยเนาะคือต่างประเทศอ่ะเขาดูดิจิมอนอ่ะเขาก็อวยคู่นี้กันเหมือนกันนะครับรูปเลิฟต่างๆเนี่ยจริงๆสองคนเนี้ยมันไม่ได้มี moment แบบ direct เลยขนาดนั้นแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีแบบเอามารูปมาตัดต่อมาทำให้สองคนนี้เนี่ยมันแบบมีฉากหอมแก้มอะไรกันเนาะหลายๆอย่างเนี่ยทาเครุเนี่ยจะดูค่อนข้างเอาใจใส่พยายามจะปกป้องฮิคาริตลอดฉาก moment อวยเนี่ยคือสุดๆเลยนะครับ moment แบบลงเรือจิ้นกันเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับลามมาแต่ลามมาถึงภาคไตรนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ไม่ใช่แค่ในการ์ตูนนะครับไม่ได้แค่ในอนิเมะเนาะสินค้าเนี่ยที่ออกมา merchandise เนี่ยก็ยังอวยเลยนะครับมีหลายๆอย่างที่เขาทำมาคู่กันนะครับเห็นได้กันตลอดไม่ว่าจะเป็นเข็มกลัดตัวการ์ดนะครับตัวดีทรีนะครับ ทำตั้งแต่แบบภาคหนึ่งนะครับภาคสองก็ยังทำนะครับอย่างล่างขวาเนี่ยเป็นธีมฮาโลวีนเนาะสองคนนี้เนี่ยก็อยู่ติดกันตลอดคือเรียกว่าแทบไม่มีอันไหนเลยที่สองคนเนี่ยจะอยู่ไกลๆกันอะอย่างมากอาจจะมีแบบ ทาเครุไปจับกับยามาโตะฮิคาริไปจับกับไทจิเนาะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยสองคนนี้เนี่ย Official เขามักจะมาเอามาอยู่ใกล้ๆกันตลอดนะครับ อ่ะคราวนี้เนี่ย อันนั้นคือสิ่งที่ เป็นอะไรที่เป็นเป็นภาพบวกเนาะมันหักมุมตอนนี้ก็คือ Digimon Adventure Zero Two เนี่ยฉากจบกับฉากเริ่มต้นเนี่ยเขาจะอธิบายด้วยตัวทาเครุเองนะครับเพราะว่าตัวทาเครุเนี่ยเขาอยากเป็นนักเขียนแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทาเครุเองก็ได้เป็นนักเขียนสมใจนะครับเรื่องราวมันจะโดน ถ่ายทอดออกมาจากทาเครุเองนะครับซึ่งทาเครุเองเนี่ย ตอนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีให้เห็นว่าแต่ละคนน่ะ ทำอาชีพอะไรบ้างแต่ว่าพอเราเห็นฉากนี้เนาะทุกคนก็จะแบบว่าโอ้ เรือล่มว่ะ Official เนี่ย จมเรือด้วยมือของตัวเองเลยนะครับ Official จมจมเรือด้วยมือของตัวเองเลยก็คือดิจิมอนภาคสองเนี่ย ทาเครุเนี่ยก็เหมือนก็มีครอบครัวเนาะอ่ะแล้วก็มีลูกชายทาเครุรวมถึงฮิคาริเองเนี่ยที่เป็น ครูสอนเด็กอนุบาลเนี่ยก็มีลูกเหมือนกันนะครับแล้วสองคนเนี่ย เหมือนกับเขาไม่ได้เดินมาคู่กันฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ย สุดท้ายเนี่ยสองคนเนี่ยเขาไม่ได้ลงเอยกันนะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าอ๋อ เราแบบตอนนั้นที่เราดูแล้วก็แบบโอ้ช้ำใจว่ะอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอะไรเนี่ย ที่มันจะทำให้สองคนนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะข้อแรกก็คืออันนี้อาจจะขำๆนิดนึงเนาะคือหลังๆเนี่ย ภาคสองไททาเครุเนี่ยอาจจะมีแบบไปหอมแก้มนะครับอ่าเด็กที่ถูกเลือกของต่างประเทศเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมองว่าเอ้ยหรือว่า เป็นคนคาสิโนวาหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่ายามาโตะเองก็แซวในภาคไตรว่าเฮ้ย โทรคุยกับแฟนหรือเปล่านะครับแต่จริงๆเนี่ยผมมองว่าเออมันไม่มีอะไรนะครับทาเครุก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่แฟนนะอะไรเงี้ยแค่โทรศัพท์ธรรมดา ต่อมาเนี่ย เป็นตอนที่อันนี้เป็นบทวิเคราะห์จากทางต่างประเทศเนาะมีกระทู้หนึ่งเดี๋ยวผมลง เครดิตให้ในคอมเมนต์นะครับ วิเคราะห์ความสัมพันธ์กันของสองคนนี้ดีกว่านะครับภาคแรกไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับภาคแรกเนี่ยยังเด็กด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่มันขัดใจกันนะครับก็คือช่วยเหลือมาตลอดนะครับ แต่ภาคสองเนี่ย พอตัวละครเนี่ยเริ่มเติบโตขึ้นมานะครับอย่างฮิคาริเองเนี่ยก็โตขึ้นมาเนาะแล้วก็ฮิคาริเนี่ยภาคสองเนี่ยความเข้มแข็งความ sensitive เนี่ยพอไม่ได้อยู่กับไทจิแล้วเนี่ยแล้วฮิคาริเป็นคนที่รักพี่มากๆแล้วเนี่ย ส่วนเนี่ยมันทำให้เริ่มมีความกังวลไม่ไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเองคิดกระทำออกมานะครับส่วนทาเครุเนี่ย จากฉากที่ต่อยเคนเนี่ยเราจะเห็นว่าเออทาเครุอ่ะ มันโตขึ้นแล้วบางทีเนี่ย บางทีมันแบบก็เป็นผู้ชายเนาะบางทีอาจจะมีการใช้กำลังมากขึ้นนะครับฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่ฮิคาริเนี่ยเริ่ม sensitive แล้วเพราะว่าพลังด้านมืดมาเนาะตัวเองเป็นด้านแสงสว่างนะครับมันก็กลัวความมืดอยู่แล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยทาเครุเนี่ยช่วยฮิคาริออกมาได้เนาะจากตัวทะเลแห่งความมืดแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะทาเครุอ่ะเหมือนกับไปคุยกับฮิคาริแล้วก็เหมือนกับฮิคาริเป็นคนรักพี่เนาะทาเครุบอกว่าเอออย่าทำตัวให้มันแบบ depend on ไทจิมากก็ได้อะไรเงี้ยเป็นตัวของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เนี่ยสิ่งที่ทาเครุแสดงเนี่ยเข้าใจว่าเออช่วงนั้นเป็นช่วงวัยเลยเนาะมันเป็นการแสดงที่ค่อนข้างเกรี้ยวกราดเหมือนกับเป็นการตวาดฮิคาริอย่างนี้เนี่ยมันทำให้ฮิคาริก็เริ่มกลัวอ่ะแล้วก็จะมีฉากที่สองเนาะคือหลังจากที่ช่วยมาเสร็จแล้วเนี่ยช่วยมาก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะแต่ช่วยมาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีบางฉากเนี่ยที่ ฮิคาริเริ่มแบบอยากจะมีคนช่วยร่วมตัดสินใจแต่ว่าตอนนั้นนะทาเครุเองก็กลัวเหมือนกันว่าถ้าไปคุยตอนนั้นนะสถานการณ์มันจะแย่กว่าเดิมหรือเปล่าหรือว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะแย่เหมือนเดิมหรือเปล่าตอนนั้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ทาเครุน่าจะเสียแต้มแหละเออน่าจะเสียแต้มออกมานะครับแล้วก็อีกฉากหนึ่งก็คือคนสุดท้ายเนี่ยที่มา เป็นกาวใจมาฮิวใจให้กับฮิคาริได้เนี่ยกลับเป็นมิยาโกะนะครับเป็นเด็กที่ถูกเลือกในภาคสองนะครับก็จะมีฉากที่แลกกันตบเนาะในตำนานแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจอกเกกันเป็นตัว อ่าซิลฟิมอนนะครับอ่าแต่ก็เข้าใจนะเพราะว่า ด้วยบทมันอาจจะปูมาประมาณนั้นเนื้อเรื่องตรงส่วนเนี้ยทาเครุเนี่ยค่อนข้างเสียแต้มไปเหมือนกันนะครับ อ่ะต่อมานะครับ จะเข้าสู่ในส่วนของเนื้อเพลงแทนใจทั้งสองแหละนะครับอันนี้เนี่ยจะมี อ่าในกระทู้พันทิปท่านหนึ่งนะครับก็คือลงไว้ว่า สองเพลงเนี่ยเขามองว่าเห็นว่าสองเพลงเนี่ยมันเป็นการพรรณนานะครับถึงกันและกันนะครับก็คือเพลงประจำตัวของทาเครุนะครับอย่างโฟกัส
泣いてばかりいた日々が今は光。
เพลงประจำตัวของฮิคาริอย่าง Reflection
君の瞳とても綺麗
เดี๋ยวเราไปดูเนื้อเพลงกันดีกว่านะครับ อันนี้นะผมว่าถ้าเอามาแล้วไม่ตรงหรืออะไรไงอาจจะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนที่ฉันจะรู้ตัว ฉันก็มองดูเธออยู่ ฉันคือคนที่อยู่ในใจเธอหรือเปล่า ส่วนฮิคาริเนี่ย ก็จะตอบกลับว่า ฉันสงสัยว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไร แต่ฉันรู้ว่าเธอมองฉันอยู่เสมอ เธอปกป้องฉันมาตลอดใช่ไหม ท่อนแรกเนี่ยจะรู้ว่าอ่า ทาเครุเนี่ยมองฮิคาริอยู่เสมอ แล้วก็ทาเครุเนี่ยก็ตั้งคำถามกับตัวเองในใจนะว่า เราอ่ะเป็นคนที่ใช่ของฮิคาริด้วยหรือเปล่า ก็คือสรุปง่ายๆท่อนแรกก็รู้เลยแหละว่าทาเครุเนี่ยชอบฮิคาริ ฮิคาริอ่ะท่อนนี้ก็คือเหมือนกับว่า ฮิคาริก็รู้นะว่าทาเครุอ่ะชอบตัวเอง มองตัวเองมาตลอด ปกป้องตัวเองเนี่ยมาตลอด ฉากนี้เนี่ยก็คือฮิคาริก็รู้แหละนะครับ อ่าทาเครุก็อีกท่อนหนึ่งก็จะต่อมาด้วย เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจเลยว่าใครคือคนที่อยู่ในใจเธออ่า ทาเครุก็พรรณนาอีกว่าเออตั้งแต่เด็กนะคือแบบสองคนนี้เขาก็มี moment ร่วมกันมาตลอดเนาะแต่ว่าคือทาเครุก็กังวลแหละว่าไม่รู้ว่าในจริงๆแล้วอ่ะฮิคาริเนี่ย มีตัวเองอยู่ในใจหรือเปล่า หรือว่ามีคนอื่นหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับ อ่า คราวนี้เนี่ยฮิคาริตอบกลับไปว่า ดวงตาของเธอสวยงามมากนะครับ เธอจะมองกลับมาที่ฉันแล้วหันไปมองคนอื่น แต่ฉันรู้ว่าสายตาของเธอมองมาที่ฉันเสมอ มันเป็นการสะท้อนความทรงจำสำหรับฉัน คือฮิคาริก็ตอบ ตอบแบบ reflection แหละ เออ ตอบแบบอ้อมๆแหละว่า เออ เห็นแหละ เห็นว่าเธอมองมาเสมอดวงตาของเธอสวยมากนะ เธอมักจะมองมาที่ฉัน แล้วก็มองไปทางอื่น อันเนี้ยไม่แน่ใจว่า ฮิคาริเนี่ยมองทาเครุว่า เอ้ย ไม่ได้มองฉันแค่คนเดียวหรือเปล่า เหมือนเป็นการสะท้อนถึงความทรงจำของฉัน ก็คือความทรงจำของทั้งคู่นี่แหละ เขามี moment มาด้วยกันตลอดเนาะ อ่ะ แล้วก็ท่อนสุดท้ายนะครับ อ่า ทาเครุก็จะบอกว่า เธอเคยร้องไห้ตลอดเวลา แต่ตอนนี้เธออยู่ท่ามกลางแสงสว่าง ฉันไม่กล้าถามเลยว่า ฉันยังอยู่ในใจเธอหรือไม่ จากที่วิเคราะห์กันมาครั้งก่อนเนาะว่า หลังจากที่ฮิคาริเอาตัวเองออกจากความมืดมาสู่แสงสว่างได้แล้วเนี่ย ทาเครุเองก็ยังเคลือบแคลงใจอยู่เหมือนกันว่า และหลังจากนั้นน่ะ ฉันน่ะยังเป็นคนที่อยู่ในใจของเธออยู่หรือเปล่า อ่า แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ฮิคาริก็ตอบว่า เพราะฉันไม่เคยลืมดวงตาของเธอได้ มันน่ารักเกินกว่าจะเรียกว่ารักใช่ไหม เป็นการสะท้อนความทรงจำที่งดงาม และมันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป อ่าไอท่อนนี้แหละไอท่อนเทคสีแดงนี่แหละที่ทำให้รู้ว่าเออสุดท้ายอ่ะฮิคาริเองก็เหมือนกับ ปฏิเสธทาเครุไกลๆว่า มันน่ารักเกินกว่าจะเรียกว่าคำว่ารักกันฮิคาริอาจจะไม่ได้มองความรักที่ทาเครุมอบให้แบบเป็นเชิงชู้สาวเนาะสรุปไม่ง่ายนะครับก็คือ ถ้าจากเนื้อเพลงเนาะทาเครุเนี่ยชอบฮิคาริแหละแต่ฮิคาริเนี่ย ก็เหมือนกับพยายามจะปฏิเสธไกลๆนะครับ โอเคสุดท้ายเนี่ย เรามาจบกันด้วย Official กันดีกว่านะครับว่าผู้กำกับอนิเมะของดิจิมอนนะครับก็มา confirm นะครับ ในงานเนี่ยที่ได้สัมภาษณ์ผู้กำกับนะครับเขาจะ confirm อยู่สองเรื่องเรื่องแรกก็คือ บทสรุปของยามาโตะกับโซระนะครับคู่ยามาโตะกับโซระนะครับหลังจาก Digimon Adventure Zero Two นะครับเพราะว่าภาคแรกเราจะรู้ว่า ไทจิกับโซระเนี่ยเขาคบกันแต่ภาคสองเนี่ยยามาโตะกับโซระคบกันเองยามาโตะกับโซระเนี่ยแต่งงานกันแล้วค่ะพวกเขาเริ่มมีความสัมพันธ์กันในวันคริสต์มาส ตอนที่สามสิบแปดของ Digimon Adventure Zero Two หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็พัฒนานะครับเข้าสู่ขั้นการแต่งงานโอเคนี่ก็คือยามาโตะกับโซระเนาะ happy ending จริงๆมันจะมีคู่แบบอิซี่กับมิมี่เนาะนั่นก็ happy ending เหมือนกันแต่ว่า เรามาดูนะครับ ทาเครุกับฮิคาริไม่ได้แต่งงานกันค่ะขอโทษนะคะแบบอ๋อ นะครับสุดท้ายก็คือนี่แหละเป็นบทสรุปนะครับว่า ทาเครุกับฮิคาริเนี่ยเรือหลวงเรือที่ เรียกได้ว่า โดยสารกันมาตั้งแต่เด็กนะครับใน Gen Y เนี่ยเป็นเรื่องแรกๆที่ คู่กันหนักมากเนี่ยสุดท้ายเนี่ยบทสรุปไม่ได้คู่กันนะครับอ่าทาเครุนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทาเครุ friend zone โอเค ก็วันนี้นะครับ พ่อบ้าน สี่จุดศูนย์ ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในที่ main ฮิคาริกับทาเครุเหมือนกันอยากให้สองคนนี้เนี่ย ได้ลงรอยกันนะครับแต่ว่าพอมาจบ Digimon Zero Two เราเห็นว่าสองคนเนี่ยไม่ได้คู่กันสุดท้ายเนี่ยเรามองว่าเออหรือภาคไทยเนี่ย มันจะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่าแต่สุดท้ายเนี่ยพอผู้กำกับเขาออกมายืนยันอย่างเงี้ย ก็คือจบนะครับไม่มีปาฏิหาริย์อาจจะ อาจจะอนาคตอาจจะมี What If นะครับก็คงรอดูกันต่อไปนะครับแต่ว่าณถึงแม้จะไม่ได้คู่กันนะตอนจบนะแต่ว่าสุดท้าย Official อวยกันอยู่ดีนะครับคู่นี้เนี่ยจะภาคไหนก็ตามเนี่ยภาคอ่า The Beginning ที่เพิ่ง The Movie ภาคสองเนี่ย โมเมนต์อวยก็มีอีกแล้วนะครับทาเครุฮิคารินะครับโอเคก็วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับพ่อบ้าน สี่จุดศูนย์ วันนี้ขอลาไปก่อนถ้าท่านใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาณที่นี้ด้วยวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ